สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ว่าในวงกลมเดียวกัน ถ้าคอร์ดสองเส้นอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะเท่ากัน แล้วคอร์ดทั้งสองเส้นนั้นยาวเท่ากัน ซึ่งเราก็จะกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอ บี และส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น เป็นคอร์ดของวงกลม O โดยที่ โอ เอส ก็คือเส้นนี้นะคะ ตั้งฉากกับ เอ บี ตรงนี้เป็นมุมฉาก และ โอ ที ตั้งฉากกับ เอ็ม เอ็น ซึ่ง โอ เอช กับ โอ ที เนี่ยยาวเท่ากัน เดี๋ยวเราไปดูการพิสูจน์กันเลยนะคะ การพิสูจน์ อันดับแรกนะคะ เราจะลากรัศมี โอ บี และ โอ เอ็น ก็คือเส้นนี้นะคะ กับ โอ เอ็น ซึ่งเราก็จะพิจารณาสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะ นั่นก็คือสามเหลี่ยม เอส โอ บี กับสามเหลี่ยม ที โอ เอ็น ซึ่งเราก็จะได้ ก็คือมุม โอ เอส บี จะเท่ากับมุม โอ ที เอ็น แล้วเนื่องจากเรา โอ เอส ตั้งฉากกับ เอ บี และ โอ ที ตั้งฉากกับ เอ็ม เอ็น นั่นก็คือมุมตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นมุมฉาก ก็คือเท่ากับ เก้าสิบ องศา ต่อมาเราก็จะรู้ว่า โอ บี จะเท่ากับ โอ เอ็น เนื่องจากเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกัน แล้วก็ต่อมาก็คือด้าน โอ เอช จะเท่ากับด้าน โอ ที ซึ่งนั่นก็คือด้านนี้จะยาวเท่ากัน ก็คือกำหนดให้ ดังนั้น สามเหลี่ยม เอส โอ บี จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ที โอ เอ็น โดยมีความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้านแล้วเมื่อเรารู้ว่าสามเหลี่ยม เอส โอ บี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ที โอ เอ็น แล้วเราก็จะได้ว่า นั่นคือ เอส บี จะเท่ากับ ที เอ็น นั่นเหตุผลก็คือด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากันที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากัน นั่นก็คือด้าน เอส บี เอส บี ตรงนี้จะยาวเท่ากับด้าน ที เอ็น ก็คือตรงนี้ต่อมานะคะเราก็จะลากรัศมีหรือว่าส่วนของเส้นตรง โอ เอ และส่วนของเส้นตรง โอ เอ็ม นั่นก็คือ โอ เอ ก็คือตรงนี้ แล้วก็ โอ เอ็ม เราก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะคะ ก็คือรูปนี้กับรูปนี้ ก็คือสามเหลี่ยม เอส โอ เอ กับสามเหลี่ยม ที โอ เอ็ม เราก็จะพิจารณาสามเหลี่ยม เอส โอ เอ กับสามเหลี่ยม ที โอ เอ็ม เราก็จะได้ก็คือมุม โอ เอส เอ จะเท่ากับมุม ที โอ ที เอ็ม ซึ่งก็คือมุมฉากนะคะ ก็คือ เก้าสิบ องศา และเนื่องจาก โอ เอส ตั้งฉากกับ เอ บี และ โอ ที ตั้งฉากกับ เอ็ม เอ็น แล้วก็ต่อมาเราก็จะรู้ว่าด้าน โอ เอส จะเท่ากับด้าน โอ ที เนื่องจากเรากำหนดให้ แล้วก็ด้าน โอ เอ จะเท่ากับด้าน โอ เอ็ม เพราะว่ารัศมีของวงกลมเดียวกัน ซึ่งด้าน โอ เอส ก็คือด้านนี้นะคะ ก็คือโจทย์กำหนดมา แล้วก็ด้าน โอ เอ ก็คือที่เราลากเพิ่มนะคะ ซึ่งก็คือรัศมีของวงกลม ดังนั้นเราก็จะได้ว่า สามเหลี่ยม เอส โอ เอ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ที โอ เอ็ม โดยมีความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้านเมื่อเรารู้ว่าสามเหลี่ยม เอส โอ เอ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ที โอ เอ็ม แล้วเราก็จะได้ว่า นั่นคือ เอ เอส จะเท่ากับ เอ็ม ที เหตุผลก็คือ ด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากันดังนั้นเราก็จะได้ว่า เอ บี จะเท่ากับ เอ็ม เอ็น เพราะเนื่องจากด้านที่เรารู้ว่าสามเหลี่ยม เอส โอ เอ เนี่ยเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ที โอ เอ็ม แล้วเราก็จะได้ว่าด้าน เอ เอส จะเท่ากับด้าน เอ็ม ที ด้าน เอ เอส ก็คือด้านนี้ จะเท่ากับด้าน เอ็ม ที ก็คือด้านนี้ ซึ่งเมื่อ เอส บี เนี่ยเท่ากับ ที เอ็น แล้วก็ เอ เอส เท่ากับ เอ็ม ที ดังนั้นเราก็จะได้ว่า เอ บี ก็จะเท่ากับ เอ็ม เอ็น ซึ่งสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ